เออหมาเห่าอ่ะเร็วๆอุ้ม
ระวังออสการ์กับ
จับสิจับสิ
น้องหมาชื่ออะไรก็ไม่รู้
อ่ะ เร็วๆถ่ายเลย
ถ่ายคลิปอยู่
ตั้งชื่อให้มันเลย
ถ่ายคลิปเหรอ
น้องหมาของยูนิฟ
อันนี้ชื่อยูนิฟ
ชื่อมูวี่ต่างหาก
อันนี้ออสการ์อันนี้มูวี่
ยา
ชอบเปล่า
ชา
ชอบเปล่า
ชา
เดี๋ยวมูวี่
ไปหาง จับหางมันก่อน
หา มีตัวนี้อ้วน กินอะไรอะกินแต่นมใช่ไหมยูนิฟ
ค่ะ
อันดา
ให้มันกินข้าวไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยจุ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 ย อุ้ยอุ้ยมีเห่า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 
จะเหยียบเท้านะ
อุ้มดิอุ้มดิ อุ้มดิอุ้มดิ อุ้มดิเอ้ยยกไปนั่งตักเร็วอุ้มไปนั่งตักเร็ว เออนั่งตัก
หนักไหมล่ะ
เอ้ยชอบป่ะลูก
มีหมาส่วนตัวแล้ว
ชอบตั้งชื่ออะไรดีนี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
ชื่อมูวี่ป่ะ
หมาอะไรล่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อหมา
ชื่ออะไรดีหมาชื่ออะไรดี ฮะ
ชื่อน้องดำเหรอลูก
ออสการ์
ใช่ แล้ว
น้องหมาน้องหมาออสการ์ป่ะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ดูแลชื่อเพิร์ดน้องเพิร์ด
น้องพืชอันนี้ไอซ์
อันนี้น้องไอซ์
ไหนไหนดูก่อนอ๋ออัน
น้องเพิ ร์ด
นี้พืชนี่ไอซ์
อันนี้น้องไอซ์
เอาวางไว้ก่อน
อ่ะวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเอ้ยวางเบาๆ
แล้วเหยียบเท้าหนู
ดึง
ชอบชอบเออ
เราเอาตัวใหญ่มานะ
ตัวใหญ่ไหมนี่
ไม่ใช่ตัวกลาง
ใช่ไหม
ที่หนูถ่ายรูปให้นะจะได้